หอมเด้ ใหญ่ไว้เด้อลูก ใหญ่แบบว่าเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยอย่างสิ เป็นดอกไม้ที่รักที่สุดแล้วก็ชอบที่สุด บ่ว่าเป็นอย่าง สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีทุกคนจ้า มันดีนะดอกแก้วมันฮะมัน แต่ก่อนพระราคิดอะมันแบบว่า ไอ้ ที่ว่าออกออกรูปปนี่มันแบบว่าคันล้นบดออกมาล้นออกมาแต่ว่า ความหอมนี่หอม ขนาดใหญ่ออกดอกใหญ่แค่สองต้นเนี่ยนี่ คนขับรถผ่านหน้าประตูก็ได้กลิ่นโชยโหยหวนเนาะ ส่วนต้นน้อยที่มันได้เป็นดอกก็มีจำนวนทั้งหมด ห้าต้นมั้ง หกเจ็ดเจ็ดต้น ต้นนี้สวยพี่น้องเบิ่ง ตื่นเช้ามาออกมาแบบว่าเอ่อตื่นเช้ามาแบบว่าบานคักอย่างเงี้ยหรอ รอไซเกาหลีโตก่อนจ้าที่ค่ะบ้านสวนที่ สวยงามนะคะ บ้านสวนที่สวยงามจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละอยู่คนเดียวพระลากก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างดอกจ้า บางมื้อกะ ไปกินข้าวอยู่กันนอกเฮือนในบางมื้อกะขี้ข้านไปก็กินอยู่กันนอกก็ครอบครัวก็ปกติแหละแค่ เฮาแยกครอบครัวมาเป็น ของเฮาเองแบบว่าเป็น เฮือนของเฮาเองซะให้เฮือนนั่นก็ให้น้องซะเพราะเฮือนนั่นพระลากเกียรติให้น้อง ต่อเติมให้น้องเบิดหลาย นี่คือเป็นเรื่องของพระราเองที่พระราเองคือว่าเออก็กลายเป็นทรัพย์สมบัติของเฮาโดยตรงเนาะ เพื่อเฒ่าแก่มา ลูกหลานก็อยากได้สมบัติก็ต้องเลี้ยง ถ้าใครไม่เลี้ยงก็ปล่อยเข้าสาธารณะนะคะ นี่จ้ะ สวยเนาะ ขออวดดอกไม้นิดหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับแม่เกี่ยวกับไอ้อย่างที่ว่าเราได้บอกไปเมื่อนั้นแล้ว แล้วก็จะเล่าละเอียดแล้วสิเราให้ฟังทุกอย่างว่าบางคนก็บอกเข้าใจ และก็ไม่ใช่ไม่เข้าใจแบบธรรมดาเลยไม่เข้าใจมาก จริงๆสุดๆเลย มีคอมเมนต์หนึ่งนะใช้คำพูดว่าอะไร ไม่ชอบพอลล่าเกลียดพอลล่าชอบขี้อวด อวดโน่นอวดนี่อวดว่าตัวเองมีโน่นมีนี่ มีบ้านมีรถมีนี่อวดรวยแล้วก็ ไอ้ แบบว่าอวดรวยทับถมเพื่อน ให้เพื่อนไม่กล้าคบ พอลล่าเชื่อเจ้าของว่าตั้งแต่พอลล่ามาพอลล่าบ่เคยอวดว่าเจ้าของมีเงินมีทองมีหยังนะ เพราะทุกอย่างนี่ก็คือแม่พอลล่าเฮ็ดให้ทั้งนั้นเลย ส่วนเรื่องบุญคุณกะ คนเฮาเป็นลูกกำพร้ามาแต่น้อย วันดีคืนดีมีแม่ขึ้นมา ไผสิบ่ดีใจพอลล่าก็ดีใจ แม่เฮ็ดให้พอลล่าทุกอย่าง แต่บาง แต่ก่อนแม่นอยู่ช่วงตะกี้ก็บ่มีว่าใหม่พอลล่าก็ พอลล่าก็แบบว่า ขอบคุณเพิ่นมาตลอดถ่ายคลิปบ่คลิปถ่ายคลิปบางทีมันก็ เอฟกะ เอฟ ซี ก็พอสิเข้าใจแล้วล่ะ พอลล่าก็ไปมาหาสู่กันตลอดบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะจังซั่นจังซี้เนาะ แต่ เดี๋ยว สิจดสคริปต์รายละเอียดให้ฟังก่อนบางทีเฮาเว้าบางทีอาจจะหลุดสิ่งที่บ่ดีออกไป เพราะบางคนก็ฟังก็ฟังแตกต่างคนละความหมาย แต่ว่า รวยและลืมเพื่อนนี่สำหรับพอลล่าไม่มีทาง ยิ่งรวยยิ่งจะไม่ลืมเพื่อนเพราะอะไรรู้ไหมเรามีเงินเราสามารถไปหาเพื่อนได้ แต่เราไม่มีเงินเราไม่สามารถออกจากบ้านได้ ก็บ่เข้าใจคือกันคอมเมนต์นั่น นี่ว่าพอลล่าตั้งแต่เสร็จแล้วพี่น้องเด้อปกติพอลล่าบ่เคยโต้ตอบเขา พอหรอกแต่มันกะเกินไปคนคอมเมนต์ก็เกินไปแบบคอมเมนต์แบบ อะไรล่ะ ทุกวันนี้น่ะ พูดออกคลิปน่ะรักแม่อย่างงู้นอย่างนี้ พอลาเครียดคือข่าวคอมเมนต์นี่แหละเพราะเราอยากให้โยงถึงแม่หลายเพราะว่า โอ้ยอะไรอะคอมเมนต์อะไรแล้ว ยกย่องแต่แม่ยอแต่แม่อย่างงู้อย่างงู้อย่างนี้เอ้า ก็แม่พอลล่าเนาะเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ไผสิบ่ฮักแม่ แต่เวลาอยู่นำกันสิกอดไว้ซุมื้อพู้นแหละ ก็ฮักเนาะแม่ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบว่า ทั้งที่จะขอบคุณคนที่ สร้างเธอขึ้นมา สร้างเธอขึ้นมาให้เธอได้เจอแม่ สร้างเธอขึ้นมาให้เจอแม่ คำว่าแม่เนาะ ยูทูบเบอร์ก็หลายเพิ่นก็ต้องเบิ่งนิสัยคนก่อนเพิ่นก็สืบรีสูงที่สุดเพิ่นจังสามารถรับเป็นลูกและทุ่มเท แต่คอมเมนต์ก็แบบ จะเสียตีเป็นความหมายจังใดดีวะพี่น้องมันแบบ มันน่าเกลียดเกิน เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อวดรวยอวดนั่นอวดนี่ บ่ได้อวดเด้อจ้ารู้บ่ค่ะสมมุติไปเที่ยวต้องใส่เสื้อผ้าธรรมดาใส่รองเท้าแตะเพื่อสิไปแต่งตัวแบบหรูหราแล้วจากออกงานหรือบ่ได้ใส่เพชรใส่พลอยใส่ทองอย่างเด้อ สังเกตพระราไปไทยเห็นบ่เขาก็ว่า มาไทยแต่งตัวโอ้ยอยากกลับบ้านนอกนู่นนี่กลับไปคนบ่ได้มักอวด จริงๆพี่น้อง แต่มีคอมเมนต์ว่า อวดรวยแล้วก็พูดถมเพื่อนนู่นอย่างนี้ บ่เคยเว้าให้หมู่ว่าพอลล่ากะฮักหมู่ ถ้าให้พี่น้องลองคิดกลับกันเด้อสิ่งนี้ ว่าถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เนี่ยอยากเว้าสิ่งนี้สำคัญที่สุด พอลล่ามันไปหาเพื่อนนิดหน่อยก็มีแต่บ่นคอมเมนต์ถามมันไม่ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนนู่นนั่นนี่ แมนเจสีเจเจี๊ยบ อำลาเพิ่นอยู่ใกล้กัน แค่ห่างชั่วโมงบอกกี่ชั่วโมงขับรถแป๊บเดียว แล้วก็อีกอย่างบางสิ่งอย่างถ้าสถานการณ์ก็เปลี่ยนใหม่หลายสังคมเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ สังเกตเวลาหมู่มาเฮือนพอลล่าน่ะนานทีบางทีปีหนึ่งก็เทื่อหนึ่ง สองเทื่อ ยามมีงานยามมีหยัง หมู่ยังจมเลยว่าโอ๊ยบ้านมันคือไกลแท้จังซี่ แต่พอลล่านี่เที่ยวไปหาหมู่อย่างกะเถียงนา เนาะ แต่ใส่คำว่าเอ้ยลืมบุญคุณบ่มีลืมบุญคุณอำมาลาโน่นนี่ พอลล่าบ่เคยลืมจ้ะ หมู่ที่พอลล่าก็คืออำมาลา อย่างเอาอะไรใส่สมมุติเป็นสมบัติยังก็ให้ใส่หลายอย่างเหมือนกันใจแล้วก็ อย่างเนาะถ้าเกิดนายยังก็เห็ดให้โน่นนั่นนี่ เกิดลงเกิดเรื่องโอ้หลายอย่าง บางคนก็คิดไปแบบ จักจะแสอธิบายจะดีฟังดีไม่เนาะอยากจะเขียนสคริปต์ให้เบิ่งแล้วก็สิเอาหลักฐานให้เบิ่ง แต่ถ้าใครอยากรู้ไอ้ก็เข้าเบิ่งใน Facebook เด้อจ้า น้ำฝนคำว่าน้ำฝนออพิสดารภาษาอังกฤษ ข้าวต้มโต้รุ่ง เช็คเบิ่งอาหารเพิ่นเลยว่าราคาแบบใดร้านนี้บ่มีคำว่าโกงพวกนี้ ชัดเจนทุกอย่าง โอ้ยเอาหลายยายห่าง ตื่นมาเห็นบรรยากาศดีเลยมาถ่ายดอกไม้งามๆเลย อาจารย์กาสมีเด้อจ้าพี่น้องจ้าเล่าเรื่องนี้แหละให้ฟังให้พี่น้องซอยตัดสินใจในภาษาจังใดดีเพราะว่า ตาพันล่า ถ้าเราต้องไปทำลายถิ่น ก็ต้องไปหาซื้อขาดซื้อหยังมากวาดต้นไม้ใหม่ตัดต้นไม้ใหม่ โอเคแต่ก็ขอบคุณทุกคนทุกคนนั่นเด้อแม่พ่อทั้งหลายที่เข้าใจพอลล่าที่ช่วยเหลือพอลล่าผู้ละเล็กผู้ละหน่อย พอลล่าก็ตัวคนเดียวเนาะส่วนอะไรเนาะเพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นเบิดแล้วอยู่เฮือนเฮือนมันเบิดแล้ว เลยแต่ต้องใส่หลา กระเสือกโลภกับเนาะอ้ายจนเกิดวิบัติตอนนั้นสมัยก่อน ที่แบบว่า เรือทานิกลมอะไรสักอย่างแหละ เฮ้ย บางทีก็พอลล่าก็บ่ได้เสียใจหรอกแต่ก็มีการน้อยนิดนึงอะไรเงี้ยเราปอกจากแค่ขนาดนี้ยังจะมีแบบคอมเพลนแบบนี้อีกเหรอประมาณนี้เนาะ แต่ว่าคนสวนผลไม้จะต้องหมักเด้เหมือนว่าเราก็หมักปลูกเด้แต่เวลาอยากปลูกของขายหัวมันปลูกยากและหาขายยากคือเรามีตลาดรองรับ โอ้ย มานั่งถ่ายซื้อบอกคลิปเป็นสิบนาทีฝากไว้ก็สวัสดีนะจ๊ะพี่นะจ๊ะ ต้นดอกกล้วยเอ้ยต้นดอกแก้วเรียงรายงามเนาะพี่น้องเนาะพอ โอเคค่ะสวัสดีจ้าบอกความในใจสู่พี่น้องฟังด้วยจ้า อยากให้พี่น้อง รับฟังแล้วก็โปรดพิจารณาว่าสิ่งใดที่เว้าถือบ่ถือเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า